เดี๋ยวมื้อนี้เนาะทางช่อง Nokpednam น่ะสิพาทุกๆคนมาเลาะเบิงตลาดเซฟวันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งตลาดนัดเซฟวันน่ะที่อยู่โคราชนะ อันนี้อยู่เมืองโคราชเนาะ เพิ่นน่ะสิมีซุมื้อซุมื้อนะสำหรับตลาดนัดน่ะ ผู้คนน่ะหลายหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเนาะบ่ว่าสิเป็นอาหารการกิน แล้วก็มีคอนเสิร์ต มีหยังมาจัดซุมื้อนะสำหรับตลาดนัดเซฟวันโคราชน่ะเพิ่นมีคอนเสิร์ตมีหยังมาเล่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิมีรถกอล์ฟน่ะให้นั่งรอบตลาดเลยนะสำหรับตลาดนัดเซฟวันน่ะเนาะแบบว่าถ้าผู้ใดได้มาย่างก็ยอมรับเลยล่ะว่าสิตื่นตาตื่นเต้นตื่นใจมากเลยล่ะเพราะว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่มากเลยน่ะบ่ว่าสิเป็นเรื่องอาหารการกินนี่ล่ะเนาะนะที่เราพาย่างเบิ่งอยู่นี่เนาะแล้วก็เพิ่นก็สิมีร้านเสื้อผ้าร้านขายรองเท้าขึ้นชื่อว่าตลาดน่ะมันใหญ่มากสำหรับตลาดนัดเซฟวันน่ะมีฮอดคอนเสิร์ตเนาะสำหรับมื้อนี้นะคืนนี้น่ะสิมีมนต์แคนแก่นคูนมาเนาะเพิ่นก็มาเล่นคอนเสิร์ตอยู่ตลาดเซฟวันนี่ล่ะแต่ว่าก็แล้วแต่เรานะเราสิอยู่เบิ่งเพิ่นบ่จั่งซี้นะบางคนเพิ่นก็มาหาซื้อกับข้าวกับน้ำกินแล้วก็กลับบ้านก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยากจะบอกทุกๆคนว่าเมืองโคราชก็เป็นอีกเมืองหนึ่งนะที่น่าอยู่แล้วก็น่าเที่ยวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่สำหรับมื้อนี้นะเฮาน่ะพาทุกๆคนมาย่างตลาดเซฟวันนะคะตลาดเซฟวันโคราชนะมีคอนเสิร์ตนำเด้อแล้วเพิ่นก็มีไอ้รถกอล์ฟให้นั่งน่ะเดี๋ยวสิพาไปนั่งเนาะนี่ล่ะออกจากตลาดของกินนี่ล่ะเดี๋ยวสิพาไปนั่งรถเที่ยวรอบตลาดเนาะคันขี้คร้านย่างนะเว้าถึงว่าน่ะนะคันย่างแล้วปวดขาย่างแล้วมันเมื่อยน่ะก็ขี้คร้านย่างน่ะเพิ่นก็มีรถกอล์ฟให้นั่งน่ะเพิ่นก็พานั่งแล้วก็พาไปหม้องลานจอดรถแหละผู้ใดมีไอ้หม้องจอดรถอยู่ไสอยู่ไกลๆตลาดนี่เพิ่นก็สิเอารถกอล์ฟไปส่งเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะเมื่อยก็นั่งเนาะเมื่อยก็นั่งรถเมื่อยก็นั่งพักล่ะเพิ่นว่าเพิ่นมีน่ะหม้องให้อยู่ให้กินหลายหลายเดะหม้องนั่งพักก็มีนะบ่แม่นว่ามีแต่ตลาดนะหม้องนั่งพักเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ดอกย่างเมื่อยแล้วก็ไปนั่งพักเนาะนี่ๆๆๆมาเบิ่งอาหารการกินของของตลาดเซฟวันเมืองโคราชเด้อค่ะเด้อนี่ๆเดี๋ยวพามาย่างเนาะเดี๋ยวออกจากตลาดของอยู่ของกินน่ะสิพาไปนั่งรถกอล์ฟเนาะสิพาไปนั่งรถกอล์ฟแล้วก็สิพาไปเบิ่งเวทีของมนต์แคนแก่นคูนเนาะเพิ่นก็มาเล่นคอนเสิร์ตแหละ ตอนนี้เฮาย่างนี่มันเป็นตอนหัวค่ำเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณหกโมงแลงทุ่มหนึ่งประมาณนี้นะ ตอนหัวค่ำนั่นล่ะเฮามาย่างเนาะ ห้าโมงแลงหกโมงแลงนี่เขาก็เริ่มมีของมาขายแล้วเนาะ พ่อค้าแม่ค้าก็มาแล้วเนาะ สำหรับเมืองโคราชนะคึกคักน่าดูเลยแหละ ใครใคร่ค้าค้านะคะ ใครใคร่ขายก็ขาย ใครใคร่ซื้อก็ซื้อนะ ใครใคร่ดูคอนเสิร์ตก็มาดูนะ ก็แล้วแต่นะ เพราะว่ามันมีหลากหลาย มันมีหลากหลายอีหลี สำหรับตลาดเซฟวันเมืองโคราชเป็นตลาดใหญ่พร้อม นี่ล่ะ เดี๋ยวออกจากมองของอยู่ของกินน่ะ เดี๋ยวสิพาขี่รถกอล์ฟเนาะค่ะเนาะ พาขี่รถกอล์ฟมันย่างเมื่อยน่ะนะ ย่างเมื่อยก็พาขี่รถกอล์ฟ พอแต่ขี่รถกอล์ฟแล้วก็พามานั่งกินล่ะ อยากกินหยังก็ซื้อมาแล้วก็มานั่งกิน เพิ่นมีโต๊ะให้นั่งกินเนาะ ตื่นตาน่าดูเลยล่ะ ถ้าแม่นว่า ถ้าแม่นว่าได้มาย่างตลาดนัดเซเว่นโคราชนี่ตื่นตาอีหลีนะ เพิ่นมีอิหยังหลายสิ่งหลายอย่าง มีธนาคาร มีทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ผู้ใดสิทำธุรกรรมทางการเงินการหยังนี่ ธนาคารก็มีพร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างแหละ สิมีค่ายรถค่ายหยังมา มี เค เอฟ ซี อีกต่างหากนะ บ่แม่นว่าสิมีแต่ตลาดแบบนี้นะ พ่อค้าแม่ค้าเฮามาขายนี่เนาะ เพิ่นก็มี เค เอฟ ซี มี มีร้านหมูกระทะ มีร้านปิ้งย่าง มีร้านชาบูอิหยังจั่งซี้ล่ะ เยอะเลยแหละ สำหรับผู้ใดที่อยากมาเที่ยวเมืองโคราชเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่รู้ว่าสิไปไสเนาะ ก็ตอนหัวค่ำน่ะ บ่รู้ว่าสิไปหม้องใดนั่นนะ นี่ก็เป็นอีกหม้องหนึ่งนะที่เฮาพามาย่างเบิ่งเนาะ ก็สามารถเป็นไกด์ไลน์ให้ได้นะ ก็ดูก่อนก็ได้ค่อยมาอย่างนี้นะ ก็คือดูจากคลิปนี่แหละ คันคิดว่าน่ามาเดิน น่ามาเที่ยว น่ามาช้อปปิ้งดูก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเด้อ นี่นะหม้องเพิ่นให้นั่งกินเนาะ ก็มีหลายหม้องนะที่เพิ่นให้นั่งกินนะ น่ะ เดี๋ยวเฮาสิพานั่งรถกอล์ฟเนาะ แถวนี้น่ะสิเป็นเวทีคอนเสิร์ตเนาะค่ะเนาะเนี่ย เดี๋ยวเฮาสิพานั่งรถกอล์ฟไอ้เที่ยวตลาดเนาะค่ะเนาะ ย่างเมื่อยแล้วก็นั่งรถนี่ล่ะ เพิ่นก็มีรถกอล์ฟนี่ล่ะให้นั่งเนาะค่ะเนาะ แต่คันแม่นว่าบ่อยากนั่งรถกอล์ฟก็ ก็ย่างเอาก็ได้นะ เพิ่นก็มีหลากหลายน่ะ นี่นะ นี่นะ มาเบิ่งตลาดเซฟวันเนาะค่ะเนาะ เฮาออกจากโซนของกินแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮามาโซนเสื้อผ้าเนาะ ก็สิมีเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสอง แล้วแต่เฮานะ เฮาก็พาย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ แถวนี้นะ แถวนี้ก็เป็นของกินร้านน้ำปั่นเนาะค่ะ แถวนี้ก็เป็นร้านชาบู ร้าน เยอะแยะน่ะ เรื่องร้านอาหารการกินน่ะบ่ต้องห่วงเลยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สัตว์เลี้ยงก็มีนะ น้องหมา น้องแมว น้องนกเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่เราล่ะ แล้วแต่เราสิย่าง ย่างเบิ่งเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละ ใครใคร่ค้าค้า ใครใคร่ขายขายเนาะ ใครใคร่ซื้อก็ซื้อเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักย่างกินก็ม่วนเนาะค่ะ สำหรับตลาดนัดเซฟวันเนาะ น้องแมวนะคะ น้องแมว น้องหมา น้องนก สารพัดน้องเนาะค่ะเนาะ ก็พากันมาเบิ่งแหละ อ้าว มาเบิ่ง อยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเนาะ อยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นการรีแลกซ์อีกแบบหนึ่งนะ ก็มันเป็นการคลายเครียดแล้วก็รีแลกซ์นะ มาเดินกินเนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็มาเดินกิน มาเดินช้อปปิ้ง มาเดินท่องเที่ยวนี่ล่ะ มาย่างเบิ่งนี่ล่ะเนาะ เป็นตลาดยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ ถ้าแม่นว่าผู้ใดสิมาเนาะ เพิ่นมีทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการนะ ก็คือเปิดทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ใครจะมาเนาะ นี่นะ โซนขายของเพิ่นมีร้านตัดผอกตัดผม เบิดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะล่ะ ที่ครบวงจรอยู่นี่น่ะ เป็นเฉดเอเรียระหว่างทางเดินเนาะค่ะเนาะ นี่ ข้างบนเนาะ เพิ่นก็เอาของเก่ามาตกแต่งเนาะค่ะ เป็นทางเดินเนาะ เป็นเครื่องซักผ้า เป็นกะละมังอีหยังนี่ล่ะ ก็แล้วแต่เพิ่นสิสรรหาแล้วเพิ่นก็เอามาตกแต่งเนาะค่ะ นี่นะ รถกอล์ฟ สำหรับรถกอล์ฟนะ เพิ่นก็มีให้นั่งเนาะค่ะเนาะ คันขี้คร้านก็นั่งรถเนาะค่ะ นี่ตลาดเซวันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาเนาะ ผู้ใดอยากมาย่างเลาะเบิ่งก็มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยู่โคราชนั่นล่ะ ก็คือถ้าอยากมาเลาะเบิ่งก็มาเนาะค่ะเนาะ เสื้อผ้าก็มีทั้งมือหนึ่ง มือสอง มือสาม มือสี่ ก็แล้วแต่เราสิเลือกเนาะค่ะเนาะ ตัวละห้าบาทสิบบาทก็มีนะ นี่ แถวนี้ก็หม้องนั่งกินเนาะค่ะเนาะ มันเดินเมื่อยก็นั่งกิน แล้วแต่เรานะ น้ำปั่นเนาะค่ะเนาะเนี่ย สั่งน้ำปั่นได้เด้อค่ะ แก้วใหญ่แก้วยาวมากเลยล่ะ ก็มีหลายนะ มีแตงโม มีเสาวรส มีแอปเปิล มีส้ม มีองุ่นนี่ล่ะ แล้วแต่เราเนาะ ย่างเมื่อยก็กินน้ำปั่นเย็นๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แก้วใหญ่แก้วยาวมากเลยล่ะสำหรับน้ำปั่นน่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแก้วน้ำปั่นเด้อ แก้วใหญ่แก้วยาวจริงๆนะพู้นน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะค่ะเนาะ สำหรับน้ำปั่นเนาะ ดื่มเย็นๆ แล้วก็ย่างนะเนี่ย มีห้างวิสโก้เนาะ มีธนาคาร มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ สำหรับตลาดนัดเซฟวันนะเนี่ย มื้อนี้น่ะ พามาเที่ยวเมืองโคราชเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พามาเที่ยวตลาดนัดเซฟวันเนาะ กะอย่างที่บอกแล้วว่าเขาเปิดบริการทุกวันนะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ นี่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 เดี๋ยวสิพานั่งรถเลาะเนาะค่ะเนาะ มันเมื่อย ย่างเมื่อยขาแล้วก็เลาะนี่ล่ะ นั่งรถเลาะเนาะ นี่ ตอนนี้เราขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะ นี่เนาะ ถ่ายคลิปให้ดูนะ มันเมื่อยขาก็นั่งรถเนาะค่ะเนาะ นี่ มาเบิ่งตลาดเซฟวันโคราชเด้อค่ะ ใหญ่โตมากๆเลยล่ะ พื้นที่เขาใหญ่มากเลยนะ มันย่างบ่ไหวน่ะ มัน มันเมื่อยย่างเราก็นั่งรถนั่นล่ะเนาะ บริการฟรีนะ บริการฟรีไม่ได้จ่ายตังค์นะจ๊ะ นี่คือตลาดเซฟวันโคราชเนาะค่ะเนาะ ถ้าขี้เกียจหิ้วของก็ไม่ต้องซื้อ มานั่งกินซื่อๆก็ม่วนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พู้น หม้องนั่งเขาก็หลายหลายนะ เขามีเฉดเอเรียหลาย หลายที่หลายหม้องนะ ให้เรานั่งเลือกกินน่ะ เดินกินก็ได้ นั่งกินก็ได้ ก็แล้วแต่ หรือบ่ผู้ใดอยากนั่งเหมือนร้านชาบูก็นั่งเนาะค่ะเนาะ ก็มีห้องแอร์ มีบ่แอร์ มีพัดลม มีห้องแอร์นั่นล่ะ แล้วแต่เราสินั่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ตอนนี้นี่เราพานั่งรถ ไอ้ พานั่งรถเที่ยวเนาะค่ะเนาะ นี่นะ พานั่งรถเบิ่งเนาะ มัน มันย่างเมื่อยขาแล้วเนาะ เว้าตามภาษาบ้านเรามันย่างเมื่อยขาแล้วเนาะ เราก็นั่งรถเอาเนาะค่ะเนาะ ไปต่อเลยนะคะ ไปต่อเลย เพิ่นกะสำหรับรถกอล์ฟนี่เนาะ สำหรับรถไอ้ที่เพิ่นเอามาให้เรานั่งนี่ก็เพิ่นไปส่งฮอดลานจอดรถเนาะค่ะ กะผู้ใดจอดรถไว้อยู่ไส ผู้ใดจอดรถไว้อยู่ไกลๆอยู่ไสนี่เพิ่นก็ไปส่งเบิดเนาะค่ะเนาะ ไปส่งฮอดลานจอดรถเนาะ กะบ่ต้องหิ้วของพะรุงพะรังย่างไกลนั่นนะ แบบว่าโอ๊ย ผู้ใดจอดรถไว้ไกลๆนี่ โอ๊ย มันเมื่อยหลายก็นั่งรถกอล์ฟนี่ล่ะ หิ้วของพะรุงพะรังขึ้นรถนี่ล่ะ แล้วก็นั่งไปเนาะ เพิ่นก็ไปจอดให้อยู่หม้องเราจอดรถพู้นล่ะ ก็ถือว่าสะดวกสบายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อันนี้เราอ้อมมาข้างแนวแนวข้างหลังแถวลานจอดรถแล้วได้นี่นะ เราอ้อมมาแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้ใดสิลงหม้องใดก็ลงได้เด้อ ก็คือพอไปถึงโซนเสื้อผ้าแล้วอยากลงก็ลงเนาะค่ะเนาะ ก็ลงแล้วก็ย่างเบิ่งนี่ล่ะ โน่น เพิ่นไปส่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปส่งฮอดหม้องจอดรถพู้นล่ะ แล้วผู้ใดก็จอดรถไว้อยู่พู้นก็ยืนท่าอยู่พู้นก็ได้นะ เพิ่นก็สินั่ง เพิ่นก็สิเอารถกอล์ฟนี่ล่ะ มาส่งเนาะค่ะเนาะ ก็ยืนท่าอยู่หม้องจอดรถพู้นล่ะ แล้วก็นั่งรถกอล์ฟมาก็ได้เนาะ ขามาเนาะ เว้าถึงขามาเนาะ นี่เรามาย่างเบิ่งโซนเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะนี่ เสื้อผ้าก็มีตั้งแต่ต้นละห้าบาทขึ้นไปก็มีเด้อค่ะ ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท แล้วแต่เนาะค่ะ อาหารการกินนะจ๊ะ มีทุกโซนเลยสำหรับอาหารการกินเนาะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดบ่สะดวกในการย่างกินแบบนี้ก็ร้านชาบูมีนะจ๊ะ ร้านชาบูห้องแอร์นะจ๊ะ แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ เค เอฟ ซี ก็มี ธนาคารก็มีเด้อ แล้วแต่เด้อค่ะ มาทำธุรกรรมก็ได้ ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะ ครบวงจรเนาะ ที่เฮาพามาเที่ยวมื้อนี้น่ะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งในเมืองโคราชเนาะ เป็นตลาดนัดตอนเย็นที่ใหญ่ที่สุดเลยแหละ ก็มีครบวงจรอย่างที่เฮาบอกล่ะ ร้านอาหารการกิน ธนาคารธนาคารมีพร้อม มาทำธุรกรรมได้เนาะ เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี ก็มีเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเลือกกินนะ โลโซก็มี ไฮโซก็มีเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ถนัดนะจ๊ะ นี่นะ อันนี้เราเดินตามเขตแอเรียเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิมีห้องให้เช่า ร้านตัดผม ร้านรองเท้า ร้านเสื้อผ้า อ่า ร้านเสริมสวย อิหยังก็ว่าไปนะ ร้านทำเล็บจั่งซี้นะ มาได้เด้อค่ะเด้อ มาเฮ็ดเล็บ เฮ็ดผม เสริมสวย ขัดตัว นวดตัว ตัดผมก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ทางช่องนกเป็ดน้ำเนาะค่ะ ก็พาทุกๆคนมาเลาะตลาดนัดเซฟวันเนาะ ผู้ชายขายน้ำนะจ๊ะ ผู้ชายขายน้ำวุ้น โค้กวุ้นเนาะค่ะเนาะ นี่เวทีของมนต์แคนแก่นคูนเนาะค่ะเนาะ กะแล้วแต่ผู้ใดสิท่าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพิ่นกะสิมาดึกๆจักหน่อยแหละ สำหรับนักร้องเนาะค่ะเนาะ กะคุณพี่มนต์แคนแก่นคูนเด้อ เพิ่นมาเด้อ มีเวทีคอนเสิร์ต เป็นค่ายรถค่ายฟอร์ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาจัดกิจกรรมอยู่นี่เนาะค่ะ อันนี้ก็ให้เบิ่งรอบๆนะคะเนาะ รอบๆตลาดนัดเซฟวันนะจ๊ะ ย่างเมื่อยแล้วก็มากินเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาบูมีนะจ๊ะ มานั่งกินเลยนะ ถ้าบ่มักกินชาบูก็นั่งกินอยู่ข้างนอกก็ได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ